สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาชม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับพ.ศ. 2486นะครับเป็นบล็อกหัวโนนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็เป็นหลังยันแล้วก็มีสายฝน นะครับเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับเรามาดูชื่อของบล็อกกันเลยว่าที่เรียกว่าหัวโนโนตรงไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะชี้ตำแหน่งให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วค่อยๆเอียงเหรียญนะครับเราดูตำแหน่งที่ศีรษะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ ก็คือเกิดจากแม่พิมพ์หรือเกิดจากบล็อกนะครับเพื่อนๆเราเอียงมาดูด้านนี้นะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มีการนูนขึ้นมาที่พื้นเหรียญนะครับ เขาเรียกว่าบล็อกหัวโน ซึ่งเกิดจาก แม่พิมพ์หรือเกิดจากบล็อกนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีเก๊หลายเวอร์ชันนะครับเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด ราคาสวยๆก็จะอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพนี้ก็จะอยู่ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับ การดูพระหลวงพ่อแช่มรุ่นนี้เพื่อนๆต้องจำหน้าให้แม่นนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ผมต้องบอกได้เลยว่าเหรียญหลวงพ่อแช่มปี 2486 เนี่ยนะครับเนื่องจากมีหลายบล็อก มีทั้งบล็อกสายฝนเล็ก สายฝนใหญ่บล็อกยันวักบล็อกแตก นะครับบล็อกยกช่อฟ้านะครับมีหลายบล็อกมากครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องแยกให้ถูกต้องแต่สำหรับบล็อกหัวโนนี้ต้องบอกว่าเป็นบล็อกที่ดูง่ายนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นเป็นลอนนะครับตรงศีรษะของท่าน นะครับใบหน้าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตจะต้องดุแบบนี้นะครับเพื่อนๆโหนกหน้าผากคาง นะครับกระพุ้งแก้มหรือว่าจะเป็นใต้คางริมฝีปาก สันจมูกเปลือกตาจะต้องมีความคมชัดเป็นสันแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ในรุ่นนี้เอง ตัวปีพศ ตรงสอเสือนี่ก็ ไม่ใช่คอส ศาลานะครับ คำว่าพศเป็นสอเสือ2486นะครับในรุ่นนี้ก็จะมี บล็อกจุดกระโดดก็มีนะครับเพื่อนๆ ตัวพศก็คือตัวจุดของพศจะกระโดดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูกันให้ดีแยกกันให้ถูก นะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อโลหะจะต้องเก่าถึงยุคนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าเก๊ดีนะครับเพื่อนๆ เก๊ดีถ้าเกิดว่าคนไม่เคยผ่านตา หรือจำใบหน้าของหลวงพ่อไม่ได้เนี่ยโดนแน่นอน นะครับแล้วส่วนมากการที่จะเก๊พระเหรียญเนี่ย โดยทั่วไปเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยนะ ก็จะเป็นเก๊ของเนื้อทองแดงผิวไฟเพราะจะเก๊ง่ายนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอียงเหรียญกันนะครับ มาดูกันว่าเวลาเอียงเหรียญแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมโฟกัสนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองดู เดี๋ยวขอโฟกัสนิดหนึ่ง โฟกัสยากนิดหนึ่งนะ โอ้โหเดี๋ยวปรับใหม่ ค่อยๆปรับ พอดีเปิดโฟกัสไปครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะเห็นนะครับว่าเอียงเวลาผมเอียงไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับตรง ศีรษะเนี่ยนะครับ ว่าจะมี การนูน ขึ้นมาเห็นชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพยายามจะโฟกัสเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่ง ลองดูนะครับหลายมิติ พยายามจะกลับให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูตำแหน่งเลยนะครับ ที่ตัวพอพานนะครับ กับตัวออ่างนี่แหละครับแล้วก็บล็อกหัวโนนะครับ เพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับแล้วเรามาดูด้านหลังกันเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็จะเป็นยัน3แถวนะครับ ก็จะมีเส้นสายฝนบางๆเหรียญรุ่นนี้ ที่ผมถืออยู่เหรียญนี้ที่ผมถืออยู่ก็สภาพอยู่ประมาณ 6-70% เพื่อนๆนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญแท้ที่ดูง่าย ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆชมกันเดี๋ยวผมจะลอง ลงกล้องดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูที่ตัวอักขระนะครับ ว่าการแกะของ นะครับ แม่พิมพ์หรือบล็อกเนี่ย เราจะเห็นอักษรหรืออักขระเนี่ย ต่อเนื่องกันไม่มีการหยุด หรือการจุด นะครับหรือการสะดุดใดๆก็ตาม และเราจะเห็นความคมของอักขระถึงแม้ว่าเหรียญจะมี ความสึกผ่านการใช้มานะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้ผมย้ำเลยว่าเก๊ดี ถ้าเป็นบล็อกทองแดงผิวไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด นะดูเนื้อโลหะให้ถึงยุคนะครับ นี่ขนาดว่าเหรียญเนี่ยมีความสึกนะครับผ่านการใช้มา เราจะเห็นฮะเส้นสายฝนเนี่ย ที่เอียงเฉียงพาดอักขระ มาเอียงๆเนี่ยนะครับ ก็พอในรุ่นนี้เองก็หลังจากรุ่นนี้ไป ที่ต่อเนื่องกันนะครับก็จะมีบล็อกสายฝนเล็ก ก็คือเส้นสายฝนเล็กบล็อกสายฝนใหญ่ ไม่สามารถที่จะเอียงให้เพื่อนๆดู หูเหรียญได้เพราะว่าเหรียญหุ้มมานะครับเดี๋ยวผมพยายามจะเอียงให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่าพอจะเห็นไหม นะครับ ย้ำนะครับว่าไม่มั่นใจอย่าเช่า นะครับเหรียญรุ่นนี้เก๊ดีนะครับลองดูกัน นะครับ อักขระนี่สำคัญนะครับเวลาเราดูเนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องของการแกะ นะจากแม่พิมพ์นะครับถ้ามีการ หยุดหรือสะดุดหรือว่าเป็นหยุด เป็นหยักๆนะฮะไม่ต่อเนื่องเนี่ย นะครับก็อย่าเช่าเด็ดขาด นั่นคือการแกะ ซ้ำนะครับไม่มีการก๊อปปี้ นะครับ เหรียญออกมา ไม่ว่าจะเป็นการก๊อป ผ่านซิลิโคนก็ดีหรือการ ก๊อปโดยการใช้เครื่องสแกนก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกล้อง ด้านหน้าเพื่อนๆดูที่ใบหน้านูนๆตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามี การนูนบนศีรษะด้านขวาของหลวงพ่อแช่ม นะครับมาดูในตานะครับ เปลือกตาเส้นหน้าผากนี่ขนาดพระผ่านการใช้ เราจะเห็นได้ว่า มีความคม จมูกเป็นสันนะครับ หน้าผากข้างแก้มโหนกแก้ม ริมฝีปากของท่านนะครับ เล่นพระนี่ก็ต้องพยายามจำใบหน้าให้แม่นนะครับเพื่อนๆถ้าจำใบหน้าแม่นนี่ก็ จะทำให้เราพลาด น้อยนะครับ ดูเนื้อโลหะครับ ต้องกล่าวถึงยุค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ปล่อยข้ามไปครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต ขอบคุณครับ